สวัสดีครับ ต่อไปจะสาธิตการฟักไข่ไก่และไข่นกครับ ได้ไข่ไก่มา4ฟอง ไข่นกมา2ฟอง นะครับ ก็ใส่สล็อตบนพาเลทให้เรียบร้อย เติมน้ำในช่องแรก ตรงกลางให้เต็ม สำหรับการฟักวันที่1ถึงวันที่7 เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กพาเลทก็จะเลื่อนแบบนี้ถือว่าการทำงานถูกต้อง แล้วมาดูผลงานในวัน ถัดไปกันครับ ครับ นี่ในสภาพ ของวันที่3นะครับ นี่ไข่เวลาเราส่องก็จะเป็นนี้ ครับ แสดงว่ามีเชื้อมีตัวอยู่ข้างใน ครับ นี่เป็นลักษณะอีก ฟองนึง อันนี้เป็นไข่ไก่ฮะ ตั้งให้ตก ครับ ไข่นกฟองนี้นะครับ ทำการฟักเมื่อวันที่ 27 วันนี้ก็ 4 วันแล้ว นะครับ เราก็จะเห็น สัญญาณการมีชีวิต เล็กๆอยู่ในไข่ นะครับ เหมือนเครื่องอัลตราซาวด์เลยทีเดียว น่าทึ่งน่าพิศวง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกใบหนึ่ง ใบนี้ก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน ครับ ใบเล็กเท่านิ้วโป้งเรา โอเค ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูไข่ไก่บ้าง ครับ ไข่ไก่ก็ มีลักษณะ จุดดำๆเคลื่อนไหวอยู่ข้างในด้วยนะครับ ฟองที่หนึ่ง ชมฟองที่สองสิครับ ฟองที่สองนี่ก็เริ่มนะครับ โอเค ฟองที่สามของไข่ไก่ เห็นไหมอันนี้เขากากบาทมองไม่เห็น ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ ฟองที่สามฟองที่สี่เนี่ยเป็นไข่เก่า นะครับ ไม่แน่ใจไข่เก่า มันจะเสียหรือเปล่า นะครับเนื่องจาก แม่เขาไม่ฟักต่อของใบนี้ครับ ไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้ลุ้นกัน ครับ ให้ดูอีกสักครั้งเปรียบเทียบ ครับจะมีการเคลื่อนไหว อยู่ด้านใน น่าจะโอเค ถ้าเคลื่อนไหวชัดเจนก็เนี่ยอย่างของ ไข่นกใบนี้ สวิตช์ เนี่ยโอเค อันนี้ได้เห็นข้อแตกต่างนะครับ